สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาตำส้มตำนี่เนาะ ส้มตำตีนไก่นะคะ อันนี้เราก็นี่หมดแล้วเนาะ อันนี้เปลือกกุ้ง อันนี้เราก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พวกนี้เราก็อันนี้แล้วนะ อันนี้มันจะเป็นพริกไทยดำเนาะ ก็จะมีหมูยอนิดนึง แล้วก็ปลาหมึก เดี๋ยวเราจะมาตำกันเลยเนาะ ผักแอมก่อนเนาะ นี่ จะมีกระถิน จะมีฝักกระถิน นี่ก็นี่นะคะ ที่เราเก็บมามะเขือเนี่ย เก็บมาเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็จะมีนี่เราไปสระมาแล้วก็ไปเก็บผักบุ้งมา นี่มีทั้งผักบุ้ง ผักบุ้งนาแล้วก็ผักบุ้งจีน นี่ผักบุ้งอันนี้เราก็มีนะคะนี่ผักบุ้งจีนแล้วก็ถั่ว ถั่วเราก็ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ แตงก็เก็บมา นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยเนาะ เราจะเอาพริกแห้งด้วยนะคะ นี่ใส่พริกแห้งไป พริกแห้งก็ตากแดดแล้วก็ใส่นี่ไว้เนาะ มันก็จะกรอบนะคะ เทียมขยายใช่ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีนี่นะ พริกสด เรามีปูนาดองด้วยนะคะ นี่ ปูนาดอง เราดองไว้ ไปขุดแล้วก็มาดองกับน้ำปลาเนาะ ดองหลายวันแล้วแหละ เราจะปรุงเนาะ ใส่ผงชูรส นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ น้ำปลาร้า แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยว ที่เราเอายำมานะ ใส่หมดเลย ปลา ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวปลาร้าหกเดี๋ยวปลาร้าหก ใหญ่ ถั่วหักไปเลยเนาะ ถั่วก็หักใส่ไปเลย ไม่ต้องตำหรอก คุเลคุเลไปเลย ฟันดีฟันดี มะนาว ชิมดูเนาะ ชิมดูชิมดูชิมดูโอ๊ย ตัดไม่ได้ แซ่บ เปรี้ยวๆเนาะ ใส่มะละกอ นิดนึง ใส่นี้ไปเลยโอ้โหเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวลืมใส่ปู ลืมใส่ปูนา ดูดิ ตัวเล็กๆเนี่ยก็มัน เราไม่ต้องตำหรอกเราคุเลคุเลเอา ใส่ไปแล้วเราก็คุเลดูดิ เดี๋ยวคุเลเอาดีกว่า คนเอาเนาะ คนแบบนี้ เอ๊ใส่ผักก่อนนะคะ ครับ แซ่บ นี่นะคะเพื่อนๆคุเลแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยเนาะ ใส่ถาดกันเลยค่ะ แซ่บหลายเด้อ ดู ดูสีสัน สีสันน่า แสบท้องเนี่ย มานะคะเพื่อนๆ มากินอะไรที่มันแซ่บๆหน่อยค่ะวันนี้ แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วครับท่าน มานะคะเพื่อนๆมากิน ตำส้มตำใส่ นี่นะคะ ตีนไก่ ตรีนค่ะตรีน มีมีปูนาด้วยนะคะนี่ปูนา มานะคะเพื่อนๆมากินแซ่บๆกันค่ะ กับผักนี่นะคะมีผักหลายอย่างเลยนี่ กระถิน อันนี้กระถิน ผักบุ้ง ถั่วก็มีนะคะ มานะคะเพื่อนๆมากินกันเลย